ไม่ คือหลวงตาจะไม่เข้า
ครับพี่ว่า
ระวังโดนพระอาจารย์นะครับ
อันนี้เอาถวายหลวงตาเนาะ
จับน้ำไว้จับน้ำไว้
ระวังโดนหลวงตาครับไม่ต้องก้มมากครับเงยขึ้นเลยครับ
ระวังโดนพระอาจารย์ครับ ยกน้ำขึ้นนิดนึงนะครับ ยกขึ้นนิดนึงพอครับยกขึ้นให้พระอาจารย์แตะครับ
จับน้ำยกเด้อยกน้ำยกน้ำครับจับ น้ำนะครับ
ท่านเดินผ่านแล้วเก็บผ้าเลยครับ
แต่ตอนนั้น
ปั้นยืนก็ได้ปั้นตัวเล็กเอา
ใหญ่ไม่ต้องก้มแรงครับ ต้องก้มเยอะครับ
โอเค
ก้มเกินหมดตา ไม่ต้องก้มแห้งไม่ต้องก้มแรงครับไม่ต้องก้มแรงครับ
ต้องราดน้ำ
ครับครับครับ
ไม่ต้องก้มแรงนะครับไม่ต้องกลัวว่าหลวงตาจะไม่เหยียบไม่โดนครับขนาดนี้น้ำยกนิดนึงครับ ระวังโดนนะครับผู้หญิงระวังโดนนะครับ ย้ายไปตรงนั้น แล้วไปครับน้ำ
มาวัดชุมพรครับวัดชุมพรตำบลตะจงนะครับ
ตรงอยู่ขวามือเข้าไปจากถนนใหญ่ประมาณ400 เมตรครับ
พอแปดดูกล้องครับเป็นบ้านหลวงตลอดวัดศิลาทอง
ผมอ่านตามป้ายผมไม่รู้ว่าหลวงตลอดจริงหรือเปล่าแล้วผมขออนุญาตนะ ขอแล้วด้วย
ครับเพราะว่าวัดศิลาทองนี่จะถึงก่อนวัดชุมพร
เดี๋ยวผมจะถามเขาอีกทีครับ
ถ้าจะไว้วัดที่ ศิลาทองเดี๋ยวผมจะนำเข้าไปก็ได้ครับ 4 กิโล 4 โล ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดกำลังความสีร่วมให้ครับ
พระเดินผ่านแล้วเก็บผ้า
ที่วัดครับ วัด
มีน้ำยกน้ำไปเลยครับไม่ต้องก้มนะครับ
ขยับมาเลยค่ะขยับมาเลยโอ๊ยโอ๊ย
ยก ยกงอไว้ยกเอายืดมั่งงอ
ยกน้ำไว้นะครับยกน้ำไว้นะครับยกน้ำขึ้นนะครับ ระวังโดนพระอาจารย์นะครับ ระวังโดนพระอาจารย์นะครับไม่ต้องก้มมากนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับนั่งตรงประนมมือนะครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับท่านจะไหวยกน้ำขึ้นนะครับ ตัวตรงครับตัวตรงไม่ต้องก้มมากครับตัวตรงครับ หญิงระวังโดนระวังโดนนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับนั่งตรงนะครับนั่งตรง
ตรงตรงครับตรงตรงไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
ตรงประนมมือ
ตัวหลวงปู่ ปัจจัยหลวงตาไม่รับ
ปัจจัยไม่รับครับ
เก็บเลยครับเก็บเลย หมวกต้องไปถอดครับ
นั่งตรงประนมมือนะครับ
หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยครับ
หมวกนะครับหมวกถอดออกนะครับใครใส่หมวกถอดออกก่อนนะครับ
พี่คะพี่คะ
ใส่ของครับใส่น้ำไว้ครับ
ใส่น้ำขึ้นนิดนึงครับใส่น้ำขึ้นนิดนึง ไม่ต้องก้มมากนะครับไม่ต้องก้มมากนะครับ
จะให้หลวงตาเหยียบไหม เหยียบ
นี่ก็ได้นี่ได้ไม่เป็นไร
เจ้าอาวาส วัดศิลาทองครับ เจ้าอาวาส นั่นแหละเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสที่
เจ้าอาวาสพอกันเลย16 17 สองรูปเลย
โอ้
นี่น้ำหวานเหรอ
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ บอกกันที่ยาพี่เก็บไว้ให้3 หลอด ยาพี่น้ำผึ้งใช่ไหมเอาไปให้พี่เอเลย เอาเข้าให้ตายเลยตายเลย
ว่าคิดว่าจะมาพักที่นี่ เพิ่งเบิ่งแต่ในโทรทัศน์อยู่หลวงตาแต่ที่ว่าหลวงตามาพักที่นี่ เพิ่งติดตามในโทรทัศน์อยู่
ครับตึงนิดหน่อยตึงนิดหน่อย เตรียมเลยเนี่ยแค่เดือนเดียวเตรียม
หลวงตาเพิ่งถือโอกาสกราบลาพ่อว่ามืออื่นเพื่อญาติโยมมาหลายว่าท่านได้ลา ที่จาริกไปเจ้ากราบ ที่ได้นิมนต์ หลวงตาพระอาจารย์ บิณฑบาตนะกันยังไม่ได้เศร้า เพิ่นถามว่าใจเพิ่นพักของใด
อ๋อแล้วแต่ เพิ่นบอกแล้วแต่เลย
แล้วแต่
เอาที่หลวงตาสะดวก เพิ่นบอกเอาที่หลวงตาสะดวกเลยครับ
ดูจากป้ายบ้านศิลาทอง
เพิ่นอยู่5 รูปเดี๋ยวตอนเช้าผมไปนิมนต์ท่านอีกทีหนึ่งไปคุยกับท่านอีกทีนึง
บ้านศิลาทอง
เดี๋ยวตอนเช้าผมจะคุยกับท่านอีกทีนึง ตอนเช้าบิณฑบาตกี่โมง
6 โมงกว่า
6 โมงมัน6 โมงกว่า ถ้านิมนต์เอาไว้นะถ้ารูปหนึ่งรูปใดสะดวกก็จะนิมนต์มารับบาตรในวัดเราเลย ครับแต่จะรับบาตรอยู่ประมาณตี 5:30 เพราะจะได้เดินแดดจะได้ไม่ร้อน
ตี 5:30
นะนิมนต์ไว้เลยนิมนต์ท่านไว้แล้วครับ นิมนต์ท่านไว้แล้วตอนเช้าให้รับบาตรพร้อมกันที่นี่ แล้วแต่ท่านแล้วแต่ท่าน
แล้ว หลวงตาแล้วแต่สะดวกถ้าเพิ่นสะดวกองค์ไหนก็มาถ้าเพิ่นบ่สะดวกก็บ่ว่า แต่พระอาจารย์เพิ่นว่าได้6 โมง ได้ตี 5:30 ตี 5:40นะมาอยู่พระเห็นลายมือน่ะพอๆกันนั่นแหละครับ ครับลายมือขึ้นมาพอกันแหละ
หลวงตาปกติฉันที่ไหนฉันที่ไหนหรือว่าไปฉันที่กุฏิท่านฉันที่ไหนปกติ กุฏิใคร ทุกที่ฉันที่เจ้าของหมดเลยเนาะฉันที่กุฏิหมดเลยเนาะไม่มีใครฉันที่นี่เนาะ
เพิ่นฉันของไผของมัน
ทุกที่ไปฉันที่กุฏิหมดเลยเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ก็คือเดี๋ยวถ้าไม่งั้นก็จัดถวายที่นู่นก็ได้ เอาตามสะดวกเอาตามสะดวกเอาตามสะดวกครับปกติเหมือนเดิมก็ได้
ครับ จ้ะเพิ่นบอกขอไปตามสะดวกเดี๋ยวเพิ่นจะได้ฉันแต่เช้าเพิ่นจะได้ออกจาริกแต่เช้าเพิ่นจะบ่ได้ฮ้อน
บอกเป็นตามสะดวกเอาเหมือนเดิมของเพื่อนก็ได้